ทำไมแกไม่จ่ายเงินเขาอ่ะ
ฉันจะจ่ายได้ไงตังกินไม่มีเลยทุกวันเนี้ยยืมเลยดีตังอ่ะฉันขอยืมเงินแกแค่นี้อ่ะแกให้ฉันไม่ได้เหรอเอาเงินของแกคืนไปแล้วหลังจากนี้ไม่ต้องเรียกฉันว่าเพื่อน
สวัสดีครับคุณไอติมหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ค่ะ
ผมจากเคอรี่นะครับ
อ๋อของมาส่งแล้วเหรอคะ
อ๋อใช่ครับมีเก็บเงินปลายทาง450บาทครับผม
ออนจ่ายพร้อมเพย์ได้ไหมคะ
ได้ได้ครับได้ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเอาไปค่ะ
เอาไอติมสั่งอะไรมาเนี่ยขนมเปล่าอ่ะขอกินอะไรดี
อืมมันสั่งเสื้อผ้ามาแกอย่าเห็นแกกินดิอ้วนจะตายอยู่เรา
อ้าวด่าเฉยเลย
เฮ้ยเมจิดูดิสวยมากเลยแกมาดูดิ
ไหนไหนขอดูหน่อย
ดูสิแกมันลดตั้งพันกว่าเลยนะเว้ยเหลือแค่399อ่ะรวมส่งก็450เองอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยแต่ว่าแกก็เก็บเงินไว้บ้างนะ
อืมอยากได้ก็บอกแกอ่ะ
ไปทำงานต่อแล้ว
อืม
เป็นยังไงหนุ่มๆสาวๆ
เออ
วันนี้ก็ทำงานครบเดือนกันแล้วนะเงินเดือนเดือนแรกอ่ะจะออกกันแล้ว วางแผนการเงินกันด้วยล่ะ
ค่ะวางแผนไว้แล้วค่ะ
ครับ
โอ้โหไอติมสุดยอดมากเลย
โอ
เด็ก้รุ่นใหม่อ่ะรับเงินมาก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีนะ
ใช่แล้วค่ะ
ทุกคนดูไอติมเป็นตัวอย่างนะ วันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะจ๊ะทุกคน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขยันจริงๆเลยเลิกงานยังไม่กลับกันเนาะเด็ก
เฮ้ยเฮ้ยไอติม
อืม
เดี๋ยวนี้แกวางแผนเรื่องการเงินแล้วเหรอ
อืม ก็ฉันเพิ่งไปถอย iPad มา นี่ไงแก
เฮ้ย
เฮ้ย iPad รุ่นใหม่ปะเนี่ย
อืมใช่
โห ไอติมแต่ว่าแกเงินเดือนแค่15,000นะแกไปซื้อ iPad แล้วเหรอ
เออนั่นน่ะดิ
อืมแก เราได้เงินเดือนใช่ไหมแล้วก็ผ่อนไปเดือน2,000แค่เนี้ยเราก็ได้แล้ว
เฮ้ยไอติมแกดัดฟันอ่ะเดือนละ1,500แล้วแกยังผ่อน iPad อีกเดือนละ2,000แกมีเงินพอใช้เหรอ
เออแกไม่กลัวเป็นหนี้เหรอเออ
แกไม่กลัวเป็นหนี้เหรอ
โอ้ยแกของมันต้องมีปะคนเราอ่ะมันก็ต้องหาความสุขให้ตัวเองบ้างดีไม่ใช่ทำงานอย่างเดียวเหนื่อยตายเลย
แกควรจะเก็บเงินบ้างนะไอติม
ใช่งั้นก็ตามใจแกแล้วกันไปเดย์กลับบ้าน
เฮ้ยมาจีบมาดูนี่เนาะ
อะไรอะเด
อืม
โอ้เด พอร์ตใครอะ
อ๋อพอเราเอง
ทำไมเงินเยอะจังเลยอะ
แหม่ในวงการนี้แค่นี้ถือว่าน้อย อืม
โอ้จริงเหรอ
ก็เก็บมาตั้งแต่เด็กอะพ่อสอนว่าถ้าเกิดมีเงินใช่ไหมลูกก็เอาเข้าพอร์ตไปลงทุนอะไรอย่างนี้
อืม
เออมานี่อย่าทำอะไรให้ดูดูนี่นะ
อืม
เนี่ยที่ฉันบอกแกไปว่าให้เก็บเดือนละ2,000ใช่ไหมเนี่ยถ้าแกเก็บไปเรื่อยๆ1
อืม
ปีอะแกได้ประมาณ24,000ใช่ไหม ฉันอยากให้แกเลือกกองทุนดีๆแล้วก็เอาไปลงทุนในนั้นแกก็จะได้เฉลี่ยประมาณ5%ต่อปีใช่ไหม เนี่ยแกเก็บไป5 ปีอะแกก็จะมีเงินประมาณ139,245 บาท ได้เยอะกว่าเก็บธนาคารเก็บธนาคารเนี่ย5 ปีได้แค่120,000เองนะ
จริงเหรอ
เนี่ย
โอ
เออ้
แสนต้นต้นนี้เปิดร้านกาแฟแถวบ้านนอกได้เลยนะเด
ใช่ไงถ้าแกเก็บไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแกก็ได้ทำตามความฝันที่จะอยู่บ้านดูแลแม่แกไง
ดีเหมือนกันนะเด
แกดูนี่สิบิตคอยน่าสนใจมากเลยดูดิ
เออ ได้หลายตังค์
โตมันโตได้กว่านี้อีกอะ
จริงเหรอ
แต่ไม่รู้ว่ามันจะ ถูกกดราคาเมื่อไหร่นะ
อืม นี่ไอติม
อืม
มาดูนี่ดิ เดียวางแผนการเงินอ่ะดีมากเลยนะเดไปศึกษามาแกมาดูนี่ดิ
ไม่อ่ะแกพวกแกไม่คิดจะหาความสุขเข้าตัวเองบ้างเหรอทำงานเหนื่อย
เออไอติม
ๆอืม
คือแกซื้อกาแฟทุกวันนี้ไม่เปลืองเงินเหรอกาแฟฟรีที่ออฟฟิศก็มีนะ
อืมใช่ใช่
ไม่เอาอ่ะฉันขี้เกียจล้างขี้เกียจชงด้วยไม่อร่อยอีก
ไฮโซจริงๆคนนี้
อืมป้าป้าไปทำงานเถอะ ฉันจะไปแล้วนะพวกแก
โอ้เสียใจจังเลยเนี่ย
โอ้แก แกนี่ดีเนาะได้เปิดร้านกาแฟด้วยอ่ะ
เออร้านกาแฟเล็กๆเองอ่ะไอติม
ก็ยินดีกับชีวิตของที่ดีของแกนะเมจิเออแต่ว่าแต่ว่างๆฉันเข้าไปกินฟรีได้ไหม
อืม ได้เลย
เฮ้ยเจอกันแน่
นี่เดย์ฉันก็ต้องขอบคุณแกนะ ที่วางแผนการเงินให้ฉันใช้เงินแบบเป็นระบบอะแก
ไม่เป็นไรนะเพื่อนกันช่วยเหลือกัน
อืม ว่างๆเข้าไปชิมกาแฟร้านฉันได้เลย
ได้ได้
ฉันไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
โชคดีนะเมจิ
อืม
เฮ้ยเดบัตรเครดิตมันฟ้องฉันน่ะ
เฮ้ยไอติมทำไมแกไม่จ่ายเงินเขาอ่ะ
ฉันจะจ่ายได้ไงตังกินไม่มีเลยทุกวันเนี้ยยืมมาดีตังอ่ะ
โอ้ฉันไม่มีหรอกเงินน่ะ
จะไม่มีได้ไงแกลงทุนอะไรของแกก็ไม่รู้ไม่ใช่หรอ
ก็ฉันเอาเข้าพอร์ตหมดแล้วที่มีก็พอกินพอใช้อ่ะ
ไม่เข้าเรื่อง เด เดี๋ยวเราไปร้านเมจิกันไหม
เออก็ดีนะ ไม่เจอเมจิตั้งนาน ได้ข่าวว่าร้านนางขายดีมากสงสัยคงรวยเป็นเจ๊ไปแล้วอ่ะ
เอองั้นไปเย็นนี้เลยไหม
เออได้สิ
สวัสดีค่ะร้านกาแฟชาพูยินดีต้อนรับค่ะมีชาเขียวชาเย็นแล้วก็ชานมไต้หวันค่ะลูกค้ารับอะไรดีคะ
เอาชานมไต้หวันครับหนึ่งที่
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
เอาใส่มุกด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้หรือเปล่าร้านเมจิใช่ไหม
เออเออใช่ใช่ใช่
เมจิหวัดดีเมจิ
สวัสดี
เอ้
แก
ย
เป็นไงวันนี้ขายดีเปล่า
ขายดีมากเลยเด งั้นเดี๋ยวแกไปรอข้างๆร้านก่อนนะฉันชงชาให้ลูกค้าแป๊บเดียว
อ๋อได้ได้ได้
ได้แล้วค่ะ20 บาทค่ะ ได้ค่ะ รออยู่ด้านหน้าหยิบได้เลยนะคะ พร้อมเพย์หน้าร้านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
เอานี่อะไรอะเมจิ
เลี้ยงไง
โอ้ยใจดีจังเลยอื้อหือ ไหนลองชิมหน่อยดิฝีมือแก อืม
เป็นไง
อืม
อร่อยดีอะ นุ่มมากนัว เออไม่ใช่ ก็แต่ร้านแกนี่ห้องน้ำอยู่ตรงไหนอะ
อ๋อ ก็อยู่ด้านหลังนั่นไงเด
อืม เดี๋ยวมานะเข้าห้องน้ำแป๊บ
อืม
อืม
เมจิแกขายน้ำดีไหม
ดีสิเรื่อยๆเลยอ่ะ
อืมแกนี่ดีเนาะมีกิจการเป็นของตัวเองด้วย ฉันยังเป็นแค่พนักงานอยู่เลยอะ
อืม
แกฉันเข้าเรื่องเลยนะ
อืม
คือตอนเนี้ยฉันโดนฟ้องบัตรเครดิตอะ ฉันขอยืมเงินแกสัก20,000ได้ไหม
โห20,000เลยเหรอไอติม20,000ฉันไม่มีให้แกหรอก
ร้านแกเอาจะขายดีขนาดนี้แกไม่มีเหรอ
งั้นเอาอย่างนี้ ตอนเนี้ยฉันมีเงินสดอยู่ประมาณ1,400น่ะ งั้นฉันให้แกเลยแล้วกัน1,000แกไม่ต้องคืนนะ ส่วน400เนี่ย ฉันจะเอาไปหมุน ซื้อของเข้าร้านขายพรุ่งนี้น่ะ
เมจิ แกคิดว่าฉันไม่ขอทานเหรอ ฉันขอยืมเงินแกแค่นี้อ่ะแกให้ฉันไม่ได้เหรอ เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่มัธยมอ่ะฉันคิดว่าแกจะช่วยเหลือฉันได้อ่ะ เอาเงินของแกคืนไป แล้วหลังจากนี้อ่ะไม่ต้องเรียกฉันว่าเพื่อน
ไอติมอย่าเพิ่งดี
ไอจิแล้วไอติมอ่ะ
กลับแล้วอ่ะ
กลับแล้วเหรอ
อืม
เอ้าอะไรของเขาเนี่ย เอองั้นฉันกลับก่อนนะ
เอา bye bye เดเจอกัน
โอเคบ๊ายบาย ไอติมรอด้วย